บ้านของเฮา มีผู้เฒ่าผู้แก่ คอยดูแล ห่วงใยเจ้าอยู่
น้องภูมิไปเอิ้นพี่เหนือกับต้ามากินข้าวนี่ลูก
พี่เนยเฮ็ดงานแล้วละบ่แม่เอิ้นกินข้าว
ยังบ่แล้วเลยภูมิ
ปะปะไปกินข้าวก่อนค่อยเฮ็ดงาน
แม่มื้อนี้มีอิหยังกินแหน่
ก็มีปิ้งปลาแกงไก่แกงปลาป่นแล้วก็ผักส้มที่แม่ปลูกไว้นะลูก
ว้าว มีแต่ของมักหนูเลยค่ะแม่
เหนือ งานสิแต่งเพลงไปร้องโรงเรียนแล้วรึยัง
ยังเลยค่ะตา หนูคิดบ่ออกเลย
ถ้าคิดบ่ออก ลองเอาวิถีชีวิตบ้านเฮาไปใส่เพลงได้บ่ ตาว่ามันอาจสิง่ายขึ้นก็ได้
แม่แม่มื้อนี้หนูกับน้องสิไปหาปลามาเฮ็ดกับข้าวกินยามแลงเด้อ
จ้าฟ้าวไปฟ้าวมาเด้อลูก อย่าไปทะเลถลายใดแม่เป็นห่วง
ครับผม
จ้า
เหนือภูมิแต่งโตเสร็จยังลูก
ยังบ่เสร็จเลยค่ะแม่
มานี่มานี่แม่สีซอย
แม่ผ้าตัวนี้คืองามแท้แม่เอามาแต่ไสนี่
ผ้าตัวนี้บ่แต่ก่อนมันเป็นของยาย ยายทอไว้ แม่เห็นว่ามันงาม แม่ก็เลยเอามาใส่ให้หนู หนูลองเบิ่งลายผืนผ้ามันเป็นลายลูกแก้ว ลายประจำจังหวัดศรีสะเกษเฮา ส่วนลายที่พิมพ์ก็ลายดอกลำดวน เป็นดอกไม้ประจำจังหวัดเฮาคือกัน
อ้าว มินมื้อนี้เธอก็มาวัดคือกันบ่
แม่นแม่นมื้อนี้เฮามาวัดกับติ๊บ เหนือได้ยินว่าประกวดร้องเพลงของโรงเรียนเธอแต่งเพลงเองเลยติ
แม่น เฮาอยากลองอิหยังใหม่ๆเบิ่งน่ะ
โอ้ย เพลงมันบ่ได้แต่งง่ายๆเด้อค่ะเฮาว่าเอาเพลงที่เขาฮิตๆกันดีกว่า อย่างเฮานี่ เอาเพลง คิดว่าตัวเองเป็นคนตลก แต่พอมองกระจกอ้าวเป็นคนสวย
โอ๊ย ติ๊บ อยู่ในวัดสำรวมแหน่ เหนือเหนือ อย่าไปถือสาติ๊บมันเลย มันคือม้าดีดกะโหลกนี่ แต่มันบ่มีพิษมีภัยหยังดอก
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง ปะปะ พวกเราไปถวายเพลกัน
บ้านของเฮา มีผู้เฒ่าผู้แก่ คอยดูแล ห่วงใยเจ้า อยู่ ศาสตร์วิถีชีวิตก็ฮู้ ในน้ำมีป่า ในนามี ข้าว ผ้าผืนไหม สวยงามน่าดู เข้าวัดทำบุญเกื้อหนุนเด้อเจ้า ข้าวอาหารหาง่ายก็ฮู้ พอตกแลงมา ตั้งวงกิน ข้าว พอตกแลงมา พ่อแม่อยู่เคียง